สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเมื่อมาพบเพาะกับสองสาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนคือเก่าเด้อจ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องลงมาทงมาถาจ้าพอดีเพื่อนบ้านเพื่อนอันสะ สะป่าอยู่หนองเพื่อนเนาะจ้า หนองกับบ่ใหญ่ดอกพี่น้องหนองน้อยๆ อันเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งจ้าเพิ่นสะแล้วแล้วล่ะจ้าพาไปเบิ่งนำกันจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า หนองน้อยๆนึงดอกแต่ว่าปลาหลายหลายพี่น้องเพิ่นก็ได้ปลาค้อปลากระเดิดปลาเข็งเนาะแล้วก็ปลาอัน อ่าสลิดอันน้ำจืดนะจ้า ได้หลายอยู่จ้าพี่น้อง สิพามาเบิ่งหนองที่ว่าอันเพิ่นสะนะเพราะว่าสาวผู้ไทยลงมาอันซุ่มเพิ่นสะแล้วละจ้าพี่น้อง เออ เพิ่นก็ กำลังพากันก้อยต้มอยู่ สิกินอัน สูงบายเนาะจ้าเนาะ หนองน้อยๆได้พี่น้อง แต่ว่าหาปลาหลายหลายแหมหนองเพิ่นน่ะ นี่จ้านี่นี่ละหนองนี่ละเพิ่นสะไปแล้ว น่ะหนองน้อยๆนี่ละพี่น้อง แต่ว่าปลาหลายหลายจ้า ปลาเอ่อปลาร่วมจ้าก็มีปลาดุกปลาค้อปลากระเดิดปลาเข็งเนาะแล้วก็ปลาขาวปลาซิวกุ้งจ้า ปลาสลิด น้ำจืดน้ำจ้าพี่น้องนี่ล่ะ หนองน้อยๆแต่ว่าปลาหลายจ้าปลาร่วมเนาะ นี่ก็นะผักกันจองกะหลายอยู่พี่น้อง เออ เพิ่นก็เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วแล้วเอาข้าวขึ้นเล้ามือว่านนี่จ้าพี่น้อง น่ะ นี่น่ะซุมเพิ่นพากันก้อยแล้วละจ้าพากันนั่ง กินแล้วจ้า อ่าพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเนาะ อยู่อันเคอเฮิรนนี่ล่ะจ้าบ่ได้ไกลดอก เออหมู่บ้านนี่ล่ะจ้า ป๊าดพี่น้อง พุ่นน่ะป้าพักกันจอง พักกันจองเต็มนึงพี่น้องพุ่นน่ะ มีแต่พักกันจองสิมาเก็บอยู่ดอกจักมือจ้า พุ่นน่ะพักกันจองเต็มนึงพี่น้องเอ้ย จ้ะ โอ้ยลม หน้ากองเฟือง เพิ่นเพิ่นตีเอาเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ารถอัน กินก้อนเลย นี่กองเฟืองจ้าพี่น้องเพิ่นอันเพิ่นตีเอาจ้าเพราะว่ารถสีนะมันลงมาบ่ได้นะจ้าทางมันสั้นเนาะเพิ่นก็เลยตีเอาจ้าพี่น้อง หอมกองเฟืองจ้านี่นะทางลงมามันสั้นเนาะเมื่อวานนี้พอดีอัน อ่า ลูกพี่ลูกน้องสาวผู้ไทยเพิ่นอันซื้อขี้ดินเนาะซื้อขี้ดินมาถมมาถมที่เพิ่นน่ะนะ บ้านนี้เพิ่นก็เลยเอามาถมอันเฮ็ดทางลงมานำจ้าพี่น้อง เออ นี่ละ ลมดีบรรยากาศดี อันนี้ก็มีแต่ต้นมะพร้าวเต็มหนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกขายหน่วยมันจ้ะ ต้มพัด มันพากันกินละ <laughs>
แห้งแล้วเขาบ่มีพอหยิบลมก็พัด
คุณน่ะเต็มหนึง
ได้แล้วเด้ได้แล้วเด้
ก้อยปลาซิวต้มปลาจ้าพี่น้อง
ได้แล้วเด้ ได้ตอนไหน เอาก็ได้แล้วก็ไปขัวปลา
เออ ขออนุญาตกินข้าวกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง
รอบนึงเนี่ย
เออเบิ่งแน่พี่น้องตาแซ่บแต่ก้อยปลาซิวหอมข้าวโคเด้
เห็นบ่แล้ว
หอมข้าวโคหอมอันนี้ เออ
พอดีละ
พอดีละ
ก้อยปลาซิวแซ่บเถอะเด้อ
อืม อืม
เออพอดีละ เขาค่อยเจ็บท้องนะพี่ละสามเทื่อสี่เทื่อได้มื้อนี้นะ
นะ เบิ่งแน่เป็นตาแซ่บแต่พี่น้องเอ้ย
กินเบียร์เหล้ามันก็มากินเหล้าขาว
เออ เออเวลานะท้องเสีย
จะอย่าไปกินเดี๋ยวเรา
ค่อยกับท้องเสียเบิดมือมื้อนั่นน่ะ
คือเดี๋ยวไปลอยกับไปลอยกระทงก็มานั่นก็ไม่ทัน
อืม
ขี้จะเห เอาซิม
เบิ่งแน่ป๊าดเป็นตาแซ่บแต่
กูเฮ็ดห้องน้ำไว้ตารางกินเลยเด้อนี่ ว่าเธออีนางเอ็ดให้อยู่ห้องน้ำน่ะ
อืม
จะสิเอ็ดมองเลอแล้วจะสิหมอเจาะจะดอก
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เนี่ยฟังคุณ
อืม
เอาไปแดกบ่
นี่ก็ไปเบิ่งอัน ต้มปลา ต้มปลาคอใหญ่สองตัวซะ พุ่นน่ะ เอ้ยเพิ่นปิดไว้ ปิดฝาไว้ โอ้ยไอ้เหลิมเปิดเถอะค่อยเนี้ยค่อยจะถ่าย <laughs> จะถ่ายอันเธอเขาเห็น เพิ่นปิดไว้โอ้ยหอนเด้ ต้มปลาคอใหญ่พี่น้อง น่ะ ผุดบัวบัวแล้วปุ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องเบิ่งแน่ ตูบักใหญ่นึงโอ้ยตาแซ่บแท้เออ ต้มปลาคอใหญ่ก้อยปลาซิว กินอยุทงยุทธาพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีขนาด เออ น่ะ ต้นมะพร้าวก็อ้อมสระเพิ่นพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมเพิ่นปลูกขายหน่วยมัน
เดือนหรือบ่พ่อเนี่ยเริ่ม
พดแล้วเด้ นั่นน่ะ อัน <laughs>
ลงมาที่สมอเยอะ ไผ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้กะฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าฝากกด
บ่ละโทรศัพท์
Subscribe ให้สาวผู้ไทยคนมุกดาหารสวีเดนนำในเด้อจ้า พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีจ้า